กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมทีมงาน Yellow Card ก็อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลนะครับ บอกเลิกเปแอสเชให้ได้ก่อนฮันเฮติฟานะครับสนซิล จอร์จินโยไวดันดุมนะครับสปอร์ตโซนสื่อของฝรั่งเศสระบุฮันเฮติฟาแอบเลจอร์จินโยไวนันดุม แต่มีเงื่อนไขว่าดาวเตะชาวดัตช์ต้องหาทางยกเลิกสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงให้ได้ก่อนฮันเฮติฟานะครับสโมสรในลีกสูงสุดของประเทศซาอุดิอาระเบีย ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวจอร์จินโยไวนันดุมกองกลางปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของสปอร์ตโซนสื่อของฝรั่งเศส หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนั้น วานันดุมก็มาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่เขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปเป็นตัวจริงได้ โดยซีซั่นก่อนก็ถึงกับโดนปล่อยตัวให้ไปอยู่กับ เอ เอส โรม่าแบบยืมตัว แต่ก็มีอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงได้ลงในลีกเพียง สิบสี่ นัด ก่อนที่จะโดนส่งกลับมาอยู่ เปแอสเช เช่นเดิม ทั้งนี้นะครับวานันดุมก็ยังถือเป็นส่วนเกินของทีมทำให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างรุนแรง ซึ่งล่าสุดฮันเฮติฟางนะครับก็สนใจจะดึงตัวไปช่วยทีม แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นการเซ็นสัญญาแบบไร้ค่าตัว นั่นหมายความว่าวานาดุมต้องหาทางยกเลิกสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงให้ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าแข้งวัย สามสิบสอง ปี ขอให้ผู้บริหารของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมยกเลิกสัญญาของเขาเหมือนกัน แต่ทางสโมสรเลือกที่จะไม่มีคำตอบให้เขา โดยปัจจุบันวานาดุมเหลือสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงแค่ช่วงซัมเมอร์ถึงปีหน้า และถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นมันจะทำให้วานาดุมเป็นอีกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลที่ไปอยู่กับฮันเฮติฟากหลังจากก่อนหน้านี้สเตเวนเจอราร์ดไปรับงานกุนซือที่นั่น ส่วนจอร์แดนเฮดเดอร์สันนะครับก็ย้ายตามไปร่วมงานกับเจอราร์ดในเวลาต่อมา
ฝาก Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารกีฬาฟุตบอลดีๆ จากช่อง Yellow Card ด้วยนะครับ